มีอะไรมันพังไป เชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเคสรถคว่ำ นะครับ สมาชิกไปรถคว่ำมาแล้วก็เต็นท์ครับ เต็นท์ก็ประสบอุบัติเหตุเหมือนกัน ตอนนี้เต็นท์เราได้รับเต็นท์กลับมาละ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้ดูแล้วก็ประเมินให้ดูนะครับว่าจะต้องทำอะไรกับตัวเต็นท์บ้าง แต่ตัวรถเนี่ยได้ข่าวว่าซ่อมเป็นเดือนอยู่นะครับ แต่ตัวเต็นท์เนี่ย หนึ่งอาทิตย์ครับ มาเริ่มต้นที่ถุงคลุมรถคว่ำนะครับ ถุงคลุม ถุงคลุมตัวเนี้ยที่เราเลือกใช้เป็นเป็นผ้ายางเป็น พี วี ซี เบอร์พันสองชั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะอย่างเงี้ยครับ อย่างไปเจอพวกกิ่งไม้เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหา นี่ขนาดนี่รถคว่ำ ถุงคลุมเราเสียหายสองรูสามรู สามรูนะครับ สามรู อ่า อันนี้ก็ เย็บปักหลักร้อยครับ อ่ะเราไปดูที่ที่ตัวผ้าเต็นท์ออกผ้าเต็นท์ไม่ต้องดูเราถอดไปละเพราะผ้าเต็นท์รู้สึกว่า ผ้าเต็นท์ไม่เป็นไรเลย ผ้าเต็นท์ปกติไม่เป็นไรเลยครับไม่มีแม้แต่รอยด้วยสำหรับตัวผ้าเต็นท์นะครับตอนนี้เรามาดูโครงแล้วเพราะว่าโครงเนี่ยมันยึดอยู่กับที่ตัวรถเมื่อเวลารถเกิดพลิกคว่ำเนี่ยมันมีแรงบิดแรงอะไรนะครับอ่ะเรามาดูกัน ตัวชุดแรกเลยจะเป็นรางที่ตัวยึดมัน นี่ บี้เละนะครับ เต็นท์ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งจุดแปด นะครับเราวางอยู่ที่สามคานรอดเหลือคานเดียวเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่หนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นรางหล่อรีดนะครับจะอยู่ที่ชุดละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะเรามาดูตัวฐานเต็นท์กันตัวเบสนะครับ ตัวเบสนี่เลย ไปเลย ตัวเบสครับอันนี้ด้านล่างด้านล่างด้านล่างนะ อ่ะที่เราตรวจสอบก็ จะมี รางด้านข้างครับ ที่บุบเพราะแรงบิดของรถนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเราจะต้องถอดออกมาแล้วก็ทำการดัด ดัดครับแล้วตรงไหนฉีกขาดเราก็จะใช้เชื่อมนะครับเพราะตัวนี้เป็นอลูมิเนียมมันเชื่อมได้ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ครับหลักร้อยเหมือนกัน อันนี้ซิปถุงคลุมครับมีฉีกขาดก็เดี๋ยวเย็บไปหลักสิบครับ น็อตน็อต น็อตครับชุดชุดยึดน็อตทั้งหมดของของเต็นท์กับรถครับ รถคว่ำนะครับเจอความเสียหายสามตัวครับ เป็นน็อตที่เรา น็อตเกรด A นะครับ เนื้อเกรด A สแตนเลสแท้เนี่ยนี่รถคว่ำน็อตเสียหายสามตัวเท่านั้นครับ อ่าต่อไปตัวนี้ตัวแผ่นแผ่นจับโครงเต็นท์เราดัดแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันเบี้ยวมากเลย มันเบี้ยวมันอะไรเนี่ยดัดละ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับความหนาอยู่ที่หกมิลนะครับ อ่าเรามาดูแผ่นนี้แผ่นล่างกัน ตรงนี้ที่ฉีก เห็นไหม ฉีก อ่าดู ก็ไม่ยากครับ เหมือนเหมือนกันครับเหมือนฝั่งนู้นเดี๋ยวเราก็ทำการเลาะ เลาะโครงออกมานะครับแล้วก็ทำการดัดดัดเสร็จแล้วก็เชื่อมเชื่อมเสร็จแล้วก็เข้าไปประกอบเข้าไปที่เดิมนะครับ ดูแล้ว เคสนี้ ผมว่า น้อยกว่าที่ผมเจอเต็นท์ที่เป็นเชื้อราอีกนะครับผมว่าเคสนี้ง่ายครับ แต่ก็นั่นแหละครับก็อยากให้พี่ๆนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ศึกษาเส้นทางให้ดีก่อนที่จะเดินทางนะฮะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับอยากให้ไปเที่ยวกันอย่างสนุกปลอดภัยทุกคนนะครับ โอเคเดี๋ยวผม ขอเวลาทำงานแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา
มีอะไรมันพังไปเชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้
แจ้งให้ดู ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วีดี